ตู่จารุศิริสร้างปรากฏการณ์ใหม่ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนหนุ่มแต่งงาน ต้องขอแสดงความยินดี และถือว่านับเป็นมิติใหม่แห่งการขอแต่งงาน เมื่อดาราสาวตู่จารุศิริ ภูวนัยทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนหนุ่มนอกวงการซูเปอร์บีที่คบหาดูใจกันมากว่า 4 ปีแต่งงาน ที่ร้านอาหารย่านจังหวัดนนทบุรีท่ามกลางเพื่อนฝูงคนสนิท เมื่อคืนวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยตู่จารุศิริได้โพสต์ภาพหนุ่มบี พร้อมแคปชั่นว่า finally he say yes ตามด้วยภาพบรรยากาศขอแต่งงาน รวมทั้งคลิปที่เจ้าตัวบรรยายว่าจะไม่ร้องแล้วนะ เป็นคลิปที่ดาราสาวร้องเพลงแพ้ใจของใหม่เจริญปุระ แล้วเดินลงมาจากบนเวที เพื่อไปที่โต๊ะอาหารที่แฟนหนุ่มและเพื่อนๆ นั่งทานข้าวกันอยู่ โดยในระหว่างนั้นเจ้าตัวก็เก็บอาการไม่อยู่ ซึ่งพอหลังจากที่เพลงจบก็ได้บอกว่าไม่เคยขอใครแต่งงานมาก่อน ก่อนที่จะหันไปถามแฟนหนุ่มรุ่นน้องว่าแต่งงานกันนะ ซึ่งบีก็ได้ตอบกลับว่าแต่งครับ ปีหน้าเราแต่งงานกันนะ และตู่ได้นำแหวนที่เตรียมมา ส่งให้ฝ่ายชายสวมให้ตน จากนั้นเพื่อนว่าที่เจ้าสาวอย่างต่ายสายธาร จึงได้ถามว่าที่เจ้าบ่าวว่ารู้สึกยังไงบ้าง เจ้าตัวก็ตอบว่ารู้สึกแปลกๆ แบบต้องมีอะไรแน่ๆ พร้อมสัญญาว่าจะดูแลตู่เป็นอย่างดี ซึ่งก็มีคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณภาพจากคุณตู่จารุศิริ และแหล่งข่าวจากสยาม news ค่ะ